ดอกยังได้อยู่ด้วยจ้ะ ตัวนี้ ลึก ดอกยังแข็งอยู่เนาะบ่าวตอง
ยังน้อยอยู่ เป็นนึ่งอย่างเดียวพี่น้องเนาะ
ต้องนึ่งเนาะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พบพ้อกับเฮาสองคนในสาวกะเลิงพาเลาะคือเก่าเด้อจ้ะ พาพี่น้องมาเข้าป่าคือเก่าจ้ะพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดคือเก่า นี่พ้อแล้วพี่น้อง เห็ดถ่านพ้อแล้ว แต่ก่อนเพิ่นจะออกเป็นหมู่เนาะ เดี๋ยวเฮาต้องหาหมู่เพิ่น หมากงามงาม เจอเห็ดข่าพี่น้อง เห็ดตีนคก หลายขนาด พี่น้องเอ้ย เสียดาย มาช้า
เลือกเอา
เลือกเอาจ้ะ บางดอกเน่า บางดอก อันนี้ยังนึ่งได้ ยังได้อยู่ แต่ขออนุญาตสองมือเด้อ หลายแท้ๆ ตีนเพิ่นบ่ค่อยหันดอกจ้ะ อุ้ย นี่บ่ต้อง ดอกเพิ่นยังแข็งเลยบ่ต้องเลย แต่สะออน นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เลือกเอาดอกที่ยังได้อยู่ ตีนคก ตีนต่ำ
นี่ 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 ดอกน้อยบ่นี่
ดอกเพิ่น เพิ่นกำลังออก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ แบบนี้น้องเพิ่นเฒ่าแล้วแบบนี้ค่ะ นี่ยังได้อยู่ เสียดายเลย
ดอกขาวๆ มันดิ
เอาดูมั้ย ดอกนี้ ดอกนี้
นี่ นี่ดอกหนึ่ง
หลายขนาดนี้ นี่ดอกนี้ยังได้
นี่บ่ได้แล้วแบบนี้เนาะ
บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้วบ่ต้อง เลือกเอา
เป็นไงทางผู้
ดิ เต็มเลย โอ้ย ดอกยังได้อยู่ด้วยจ้ะตัวนี้ ดอกยังแข็งอยู่เนาะบ่าวตอง
ยังน้อยอยู่ เป็นหนึ่งอย่างเดียวพี่น้องเนาะ
ต้องหนึ่งเนาะบ่าวตอง
หนึ่งอย่างเดียว
ตีนเพิ่นสะอาดด้วยจ้ะพี่น้อง
จะออกหึ่นๆ พี่น้อง หนึ่งกับแจ่ว
หนึ่งกับแจ่วก็แซ่บ น้ำเพิ่นออก
ออกหึ่นๆ
บ้านเฮาเลยหนึ่งบ่ได้ บางดอกก็บ่ได้
บ้านเฮาเอิ้นเห็ดข่าเนาะ
เห็ดข่า
หึ่นๆ
บ่ได้ บ่ได้เฮาก็บ่เอาจ้า
คนนี้ ผู้ดีฟังผู้ดี
ดอกน้อยก็มี เครื่องตาย งานนี้มีล้นแน่นอน
เลือกเอาแต่ดอกที่งาม
ๆ หลายกระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกน้อยๆ ก็มี แต่สะออนแท้
เลือกเอาบาด
เลือกเอา ทางเลือกเอา
มันจะบ่เอาดอกใหญ่นะ ดอกน้อย
นี่พี่น้อง ดอกกำลังออก หนึ่งแซ่บปานยัง สองมือเลยสาวไข่ สาวไข่สะออนมันหลายเนาะ ยังได้อยู่ด้วยจ้ะเนี่ย ผู้บ่าวตองฝากผู้ถ่ายพี่น้องเบิ่งผู้ เอาจังไปเอา ไป เอาฝากนี่โทรศัพท์น้อง ดอกน้อยๆ นี่ กำลังพ่นเลย อุ้ย สะออนแต่ดอกเพิ่นแข็งเพิ่นหนาเนาะบ่าวตองเนาะ
บ่เปื่อยง่ายปานนี้
เพิ่นบ่ค่อยเปื่อยได้เห็ดข่า สะออนแท้ อุ้ย ตัวนี้มีแนวมาอ่านปีนเพิ่นแล้วนี่ นี่พี่น้อง สะออนแท้ สาวไข่ก้มเลยจ้ะ ก้มละ ไกลโพดฮะ เดี๋ยวขนาดนี่พี่น้อง เลือกเอาเลยจ้ะ บางดอกก็แก่ แก่หลายเขาก็บ่เอา นี่ เฒ่าหมด นี่ยังน้อยอยู่ ยังหนุ่มอยู่ อันนี้ดอกยังขาว เฒ่าหลายเสียดายเนาะ บ่าวตองเนาะ
ออกหลายขนาด
เสียดายมาซ่า
แม่นเบิดผู้
โอ้โห ดอกนี้
แม่นเบิดแน่เนาะ
แม่นหมดบ่าวตอง สีอยากหันละ
ดอกแดงๆ บ่
สีอยากแดงละ หาเอาแต่ดอกขาวๆ นี่พี่น้อง เห็ดถ่านก็อยู่นำกัน นี่เห็ดถ่านด้วยจ้ะ
นี่เห็ดข่า
อันนั้นเห็ดข่า อันนี้เห็ดถ่าน
วาซาบิบ่
เห็ดวาซาบิ
หืนๆ แต่ถ้านึ่งก็พอกิน
มันออกเนาะ นี่พี่น้อง เห็ดกำลังออก เพิ่นยังออกหลายอยู่ดอกนี่ เพิ่นหาก็ออก
ครึ่งตาแล้วเฮา
ครึ่งละ
เอามาพี่น้อง เน่าแล้วอันนี้ เน่าแล้ว
สะออนแต่ขาเพิ่นนี่แหละ เอาไว้จ้ะ นี่ดอกอีกเลย ยังได้อยู่ ยังแข็งอยู่จ้ะ
ดู
ออกนำป่าปาล์มเลยอันนี้ มีไว้สนามบ่าวตองเนาะ นี่ รู้สึกว่าหมู่นี่เห็ดถ่านกับเห็ดข่าสิออกนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะใครพกสักหน่อยด้วยจ้า สิเห็นแต่คนเก็บนี่ล่ะ
เห็ดถ่านอันนั้นน่ะ
เห็ดถ่าน เห็ดถ่านนี่ นี่เห็ดข่า
หลายบ่
นี่เรียกว่าแบบของข้างในเห็ดถ่าน เดี๋ยวจะเอาเห็ดถ่านจ้ะ
ดอกน้อย
เลือกเอาจ้ะ เห็ดหยังสิ เห็ดถ่านพี่น้อง อยู่ด้วยกันเลย เห็ดระบบ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เน่าก็หลาย ดีก็หลาย เลือกเอาเนาะ บ่าวตองเนาะ
เลือกเอา ของมันหลายเลือกเอา บ่แม่นเลือกนั่นดอก มันเอาบ่ได้ เอา เลือกเอา
ยังงามอยู่เด้อนี่
พื้นมันเบิ่งพื้น
แข็งขาว ปกเลยจ้ะ พื้นยังขาวอยู่ นี่ถ้าแบบนี้หาบ่ได้และดอกพื้นอันนั้นเลยนี่ อันนี้ก็เหี่ยว ขาวจั๊วะ ได้แบบนี้ขึ้นมาเนาะ มีคนละข้าง
พี่น้อง พื้นยังขาว
พื้นมันยังใช้ได้อยู่เนาะ
ผู้ ผู้
เต็มเลย แต่เขาเลือกเอากันเด้อ โอ้ย ตาสะออน
เลือกเอา ฮุก เออ ดอกขาวๆ ได้อยู่
ถ้ามาอีก เร็วอีกจักมื้อนึงเนาะ บ่าวตองเนาะ มาแบบเมื่อวานเมื่อคืนเนาะ
กำลังออกสิ
กำลังออกเลย อุ๊ย เต็มเลย เดี๋ยวค่อยเบิ่งข้างในก่อน เห็ดน้ำหมากพี่น้อง ตาสะออนเห็ดน้ำหมากป่านี่ ดอกงาม นี่พี่น้อง ถ้าบ่ค่าเฒ่าต้องเอากระสอบมาใส่น้ำบ่าวตองเนาะ หลายแต่แท้
ออกเป็นหมู่เห็ดนี่
ออกเป็นหมู่เลย ไปบัดนี้ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอแค่นี้ด้วยจ้า เดี๋ยวก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวกะเลิงพาเลาะหน่อยด้วยจ้ะ พบพ้อกันคลิปใหม่ด้วยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ต้นไม้มีต้นใหญ่ๆ